เรามาลุ้นป้าตกปลากันนะครับผม ว่าจะได้หรือไม่ได้ โอ้ โหหมานแทนครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะเนี่ย เอาได้มาอีกแล้วนะครับโอ้โห โอ้โห วันนี้ทั้งวันเลยเนี่ยล่วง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 ไว้ไว้ โอ้ย โดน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  อ้าวได้แล้วเหรอ เอาเฮ้ยอะไรวะ ได้หวายอย่างวะนะ นี่เนี่ยโอ้โหตัวนี้ทำไม กว้างกว่าหน้ามึงวะ
ว่าเลย
ในในในลองลองเปรียบเทียบกับหน้ามึงหน่อยดิป๊อดตัวตัวนะครับโอ้โหหมัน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 
ดูดิ เฉย
สวัสดีครับเพื่อนครับก็วันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
เจอกับเราช่อง
Chaikob maemoei ครับ
โอเคนะครับผม ก็เช่นเคยครับผมช่วงนี้เวลานี้นะครับหนีโควิดกันนะครับผม เราก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาตกปลากันเหมือนเดิม เนาะ
ใช่
วันนี้ครับ พระเอกเรากลับมาแล้วครับพระเอกจอจอกลูกลับมาแล้วนะครับผมวันนี้โอเคเดี๋ยวเราลองรู้กัน
ครับผมโอเคตอนนี้ยาเวให้เจ็ดแควนเนาะ ให้เจ็ดแควนแล้วตูแม็กโลเนาะตาลอยกว่าที่ตาลอยกี่มาเอาไว้ตอนนี้ยาให้เดมือกาเด ตมูกบเลือกไอ้เนาะ เอาไว้ขอว่าที่เนาะปกเจว่าที่เนาะโอเค ลุยครับ
ลุยกันเลยครับผมมาลุ้นกันว่าเราจะได้หรือไม่ได้โอเคเนาะ วันนี้นะครับป้าป้าเราก็มาอีกนะครับผมก็มากับป้าป้านะครับป้าป้าเซียนนะครับป้าป้าเซียนเดี๋ยวผมจะไปให้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายป้าป้าดูว่าเขานั่งจุดไหนจุดไหนกันนะครับผมโอเคครับผมไปกันเลยดีกว่า นี่ไม่แหลมไง เรามาลุ้นป้าตกปลากันนะครับผม โอ้ โหหมานแทนครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะเนี่ย เพิ่งป้าป้าเพิ่งลงเบ็ดได้ไม่ถึงนาทีเลยนะครับได้ได้มาแล้วนะครับตัวหนึ่ง สวยมากเลยไซส์นี้เดี๋ยวเขาดูปลานี้หน่อย อ๋อยักษ์ซื้อทอโคครับผมปลากดหัวแหลมนะครับ โอ้ยหมานเหลือเกินคนสวยของเรา โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาลุ้นกับป้าป้าเขา กันอีกนะครับว่าจะหมานเหมือนที่เคยหมานหรือเปล่า เพราะว่า ฝีมือฝีมือเซียนนะฝีมือเซียนนะครับ โอเคลุ้นกันต่อ เดี๋ยวเราจะไปดูเบ็ดฝรั่งนะครับ เบ็ดฝรั่งของ เอ่อ เพื่อน Chaikob maemoei นะครับจอจอกรูเรานะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเบ็ดฝรั่งกับเบ็ดไผ่เนี่ยอันไหนมันจะหมานกว่ากันนะครับผม นี่ครับเบ็ดฝรั่ง เหยื่อมาพร้อมครับผมเหยื่อ นี่ครับผม นี่ก็เป็นเหยื่อไผ่เขียวนะครับผม น้องไม้น้องไม้เขียวนะครับ
อ่ะอ่ะเจอมามา
นี่ครับผมกำลังคิดละ นี่
จะบ้าเลยจะบ้าเลย โอ้
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
มาเลย
อืมติดแล้ว ติดแล้วนะโอ้โดนแล้วไม่ติดละ อันนี้เรามานั่งลุ้นนะครับผมมานั่งลุ้นกับป้าเขานะครับ ส่วนป้าเซียนอีกคนหนึ่งอยู่ฝั่งโน้น มาลุ้นกันว่าวันนี้ <coughs> ป้าเซียนของเรา จะมีปลา กลับบ้านกี่แต้มนะครับผม นั่งลุ้นกันดีกว่าครับผม ส่วนเบ็ดของผมนี่ตัวนี้ <coughs> นี่ครับผมเบ็ด นี่ก็เป็นเบ็ดของผมนะเงียบเงียบกริบ ครับ
นี่ตัดตัด เนี่ยง่ายๆนี่นี่
ได้แล้วนะครับโอ้โห มันจริงๆเลยคนนี้ มันแท้ มันคนเดียวแล้วนะครับวันนี้ก็หมันคนเดียวอีกแล้วนะ ไม่รู้ว่าป้าเขาใช้คาถาอะไรนะครับผม โอเค เหมือนป้าจะดึงเบ็ดผมนะ ดูที่สายดูที่สายดูที่สาย ใส่กำลังเดินใส่กำลังไป มันกำลังเดินครับ เออโดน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  อ้าวติดแล้ว โดนครับผมโดนอ้าวติดติดเอ้า แบบบิบูเลเสียเดียวละชิบหายแล้วไง โอ้ยติด ติดแต่ว่าไปติดไอ้ ไม้นะครับผมเดี๋ยวลองไปแกะออกมาก่อน มันจะหลุดนะครับผมอะไร นี่ครับผม ติดที่ไหนวะเนี่ย เราต้องหักไม้ นี่ครับผม ได้มาแล้วตัวหนึ่ง ของผมเองนะครับผม โอเคหมันหมานหมันหมาน ได้มาแล้ว นี่ นี่ครับเบ็ดผม เอาไปลง นี่ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพา เดี๋ยวผมจะพาไปดู ป้าคนสวยของเรานะครับ ว่าตอนนี้ได้กี่ตัวแล้วนะครับผม ได้ประมาณกี่ตัวแล้วนะครับผม ส่วนของผมเองได้ประมาณตัวหนึ่งตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน จะพาไปดูครับผม มือเซียนของเรา วันนี้ได้กี่ตัว นะครับผม
那把我去里，
ทำอะไร ทำอะไรอ่ะมาเหรอ
这块个大嘞。
อ๋อเบ็ดติดเบ็ดติดติดซอกไม้นะครับผม อืมออกมาได้ละ เดี๋ยวเราไปดูกัน <coughs> อะไรก็ได้นี่แบบบัวเลยเลย
你这没得嘞。
อืมนี่ครับผม เดี๋ยวหยิบออกมาให้ดูนะครับ งูปลาหลัดไอ้ปลากระทิงนะครับผม นี่ครับผม ไซส์ก็กำลังสวยๆพอดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา นั่งลุ้นกันว่า วันนี้ปลาเขาจะได้สักกี่ตัวกันนะครับผม โอเคครับผม โอ้ติดอ่ะ ติดนะครับแต่ว่าล่วงนะครับผมคันนี้ก็ติดคันนี้ก็ติดอ่ะคันนี้ก็ได้โอ้โห ดูครับโอ้โหหมันไม่หมันดูครับ สุดยอดโอ้โห สองคันติดเลยนะครับผมอีกคันหนึ่งล่วง นี่ครับได้มาแล้วปลากระทิงนะครับโอ้ถุงมือพร้อมนะครับ
เออเออ
คือถุงมือเนี่ยการการการเอาไว้เวลาจับ ปลากระทิงนะครับเพราะมันมีเลื่อยอยู่ข้างหลังนะ เวลามันโดนมือนี่มือฉีกเลยนะครับผม ต้องใช้ถุงมือป้องกันตัวไว้นะครับ มันจริงครับโอ้โหสุดยอดเลยครับผม แกะทีเดียวสองคันเลยสุดยอด ไม่รู้ป้าเขาใช้คาถาอะไรนะ เดี๋ยวผมจะลองเอามาใช้คาถาของป้าดูนะว่าจะได้ปลาไหม นั่งรุ้นกันต่อครับผม
มาลูกปลาที่ไหน ลูกปลาที่ไหน 去完，我我帮去完就 <laughs> 打火里，来吧。
ไม่ติดนะครับผม คันขาวนี่เป็นเบ็ดของผมนะให้ป้าเขาดึงครับ แต่ไม่ติดนะครับ ต่อแต่ไม่ติด เอาได้มาอีกแล้วนะครับโอ้โห โอ้โห วันนี้ทั้งวันเลยเนี่ยล่วงล่วง
那好好，
ล่วงล่วงล่วงไว้
我来来哦，那好好了，
ไว้ โอ้ยเบ็ดเบ็ดโอ้โหล่วงนะครับล่วงนะครับ
那个单呢？嗯，
รีบกำเลยนะครับโอ้โหสุดยอดใส่กระด้งแล้ว
我那个把那个。
ตกใจนะ ไม่ใช่เรื่องเรื่องเบ็ดไอ้ตะขอจะมาเกี่ยวจะเกี่ยวหูผมแล้วนะ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับเมื่อกี้ไอ้ตรงนั้นนี่ผมเพิ่งเพิ่งลงไปไอ้ในน้ำปลาก็ยังมีอยู่นะ สุดยอดเลยไม่รู้แกโอ้โหป้าแกท่องคาถาอะไรยังไม่รู้เลยนะ หมันแท้เนาะ โอเคครับอือหือลุ้นกันต่อ อ๋อได้แล้ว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 โอ้โห อะไรกว่านี้มาช่วยดิ โอ้โหอะไรเนี่ย
กว่าที่เราก็เราเต้นเนี่ยจี
โอ้ทีละคันทีละคันเลยครับ นั่นไหมโอ้ผักปลากระทิงอีกแล้วนะครับโอ้โหได้ติดคือแกได้ติดกันเลยนะครับ คันที่แล้วเมื่อกี้เพิ่งกัดแล้วคันนี้ก็มากัดอีก โอ้โหเบ็ดเบ็ดสองคันนี้หมันจริงๆเลยนะ นี่ครับผมเบ็ดของป้านะครับเบ็ดพายนะครับ ไม่ต้องราคาแพงนะครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอด มัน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 ลูกพ่อ โอ้ผมนี่ผมไม่ต้องดูเบ็ดของผมแล้วนะฮะ แค่มาลุ้นเบ็ดป้านี่ผมก็โอ้โหใจจะขาดอยู่แล้วตอนนี้
那把今年来那靠谱了。
โอ้ สุดยอดมากเลยนะครับ ปลาใหญ่ที่แล้วนะครับปลาใหญ่ที่ละ เบ็ดผมนี่อยู่ที่เดิม มาแล้วนะครับผม มาอยู่ด้วยกันนี่มาตกด้วยกัน โอ้ผมคือผมไม่สนใจเบ็ดผมแล้วตอนนี้ สนใจแต่เบ็ดป้าอย่างเดียว ลุ้นลุ้นอย่างเดียวครับสนุกดีมันดี โอเคครับผมนั่งลุ้นกันต่อ
ที่กันบ้า
ได้มาตัวนี้แล้วครับผมลองขอดูหน่อยนิด อืม ตัวนี้ตัวเล็กครับผม อืม อืม ตัวนี้ตัวจะเล็กหน่อยครับ อืมหมาอีกแล้วครับหมาอีกแล้วอืม อืม เป็นเป็นเพราะว่าจุดบุหรี่หรือว่าเป็นเพราะกินหมากก็ไม่รู้นะ หมาจริงๆเลย โยนที่เดิมคือป้าเขาโยนที่เดิมเนี่ยเป็น อะไรเป็นเกือบชั่วโมงนะครับที่ตรงนี้นะครับ กินบ่อยมากเลยตรงนี้ สงสัยจะเป็นช่วงที่ปลาชุบชุนโซนนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นปลากระทิงนะครับผม นั่งลุ้น <coughs> นั่งลุ้นปลากด ปลากดยังไม่มาสักตัวเลยนะครับ มันว่าวันนี้จะได้ปลานอกเหนือจาก ปลากระทิงกันไหมกันไหมนะครับ น้ำ <coughs> น้ำเมยเนี่ยปลากดจริงๆปลากดคางก็เยอะนะครับแต่ว่า ปลากดคางแถวเนี้ยตกตกจะยากมากนะครับ ตกยากมาก ไม่เหมือนในเมืองนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ย มีมีคนกันมีคนหากันเยอะนะครับหากันเยอะมาก ปลากดคางนี้ตกตกจะยากหน่อยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวนั่งนั่งลุ้นกันต่อ โอ้ได้แล้วนะครับโอ้ ได้อีกแล้วนะครับเงินนะครับ
ほどにも効かんわい。
ดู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 เบ็ดสองคันนี่หมันแท้เนาะ
お前はもう死んでいる。何？
อือหือ
王は匠できぜぶ。
นี่ไหนนี่ไหนนี่ ทำไมวันนี้หมันอยู่คนเดียวเลย ก็ก็ก็ป้าดอนนี่เหรอเดี๋ยวนี้ไอ้ดอนนี่เหรอ อือหือ
อยู่จะได้แก่ว่ามันจะอยู่อะไร
เวลาเข้าลึกอย่างนี้เราต้องใช้มีดแงะนะครับไม่งั้นนี่มันจะแกะยาก อือหือไปแล้วครับผม ลุ้นกันต่อ เมื่อไหร่เบ็ดผมจะได้จะได้ปลากับเขาบ้างเนาะ เบ็ดผมนี่เงียบกริบ อือหือยอด
เราเว้ยมาจะแล้ว
อือป้าเขาบอกว่าเหนื่อยนะครับเหนื่อยนะครับ สงสัยปลา
ที่เรา
จะเยอะไปหน่อยเหนื่อยเลย
ที่เรา
โอ้โหได้แล้วนะครับ ได้มาอีกแล้ว ป๊อด
นะฮะมา
ทำไมมาปลานิลมาได้ไงเนี่ย
นะฮะ นะฮะ นะฮะ
โอ้ปลานิลครับปลานิลปลานิล
นะฮะมา นะฮะมาตาใจยาดิ
ไซส์ไซส์ไซส์สวยไซส์สวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ยาดิฮะ
นี่นะครับ ปลานิลนะครับ
ยาดิฮะตะควรดิตปาปลีดิโล
อ้าวเฮ้ย ปลานิลมาได้ไงวะเนี่ย ตัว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 อย่างสวยเลยครับมันมีไซส์ไซส์สวยอยู่ไซส์นี้ไซส์สวยอยู่ โอ้โห น้ำเมยปลานิลน้ำเมยนะครับ
นะฮะมาปราจายาดิตปาปลีดิ
ปลานิลน้ำเมยกับปลานิลเอ่อที่เลี้ยงนี่รสชาติมันจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ โอ้โห ไม่เชื่อว่าวันนี้ผมมานี่ไม่พลาดเลยนะครับ หมาจริงๆหมาจริงๆมันหมาลูกพ่อ โอเคครับผม <coughs> ไปมาดูของป้าอีกคนนึงนะ มาได้จากตัวกันแล้วนะครับผม โอเค ไซส์นี้สวยนะครับเนี่ย ดูนี้ยาวไหมตัวนี้ยาว ยาวพอสมควร นี่นะ เอ้ยจะไม่จะไม่ อันตรายนะครับมันมีเลื่อย นี่ครับผม ยาวเลย โอเค ป้าเขาก็หมานอยู่พอสมควรนะครับผม ฝนตก โอ้โดนแล้วครับผม โอ้ย สองสามตัวแรกครับผม ตัวน้อยเดียวนะครับ เป็นปลากระทิงนะครับผมปลากระทิง ไซส์โอเคเล็กๆนะก็ยังดีครับผม มัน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 ลูกพ่อโอเคครับผม ของ นี่ เลือดเถื่อ บ้าโอ้โห ตัวตัวตัวใหญ่นะเนี่ย โอ้โหจะจอกเลือดได้แล้วนะครับตัวหนึ่ง ไหนขอดูหน่อยสิ ตัวใหญ่ๆนะเนี่ยโอ้ดูดู ตัวยาวมากเลยนะครับยาวยาวกว่าหน้ามือเนี่ย โอ้โหดูดู ไซส์สวยครับไซส์สวย โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ อือหือถ้าผมได้ตัวใหญ่อย่างนี้นะสุดยอดเลย ของผมนี่หลุดไปหลายตัวแล้วนะครับตะขอตะขอผมเมื่อกี้หักไปแล้วอันหนึ่งนะ อือหือตัวใหญ่ตัวใหญ่สวยสวยสวย มันหมานมันหมาน เคลุ้นกันต่อ แซ่บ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 
อืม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  อืมอืมอืม
มาแล้วครับผม โอ้โหสวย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  ไซส์ยาว เกือบศอกหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย ปลากระทิงครับผมปลากระทิงยาวไซส์สวยเลยทีเดียว โอเคโอเคมันมา เรื่อยๆครับวันนี้ โอเคครับผมพออาจจะได้ข้าวกับข้าวกลับบ้านแล้วนะวันนี้นะ โอเคเดี๋ยวเขาใส่กระเป๋ากันดีกว่า มีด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  นี่ครับผม
ผู้ชั่วผู้ชั่ว ผู้ชั่วนะครับแม่งเหมาวันนี้เหมาคนเดียวจัดไม่เกรงใจกูเลย
สองคัน เรื่อยๆครับ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่
ไม่เกรงใจกูเลย
เบ็ดยาว คันนู้น
อืม
คันสั้นของผมนี้ คันสั้น
อืม
คันสั้นหักไว้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ
อืม
คันสั้นหักไว้แล้ว เดี๋ยวมันนั่งรุ้นกันต่อ ส่วนป้าปาตอนนี้ไปไหนกันไม่รู้แล้ว แต่คันนี้มันตึงมากเลยเหรอ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
เถื่อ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 
มันจะมันจะกระดิก นึกว่าน่าปีแล้วปีขูดเนี่ย
เออเถื่อเด้อ เถื่อจะแบบนี้
เนี่ยผมว่าเนี่ยวะ
เนี่ยผมว่าบ้านยาคือจุยได้เนี่ย จุยเลยไม่เคยเด้อเออ
เออเออเออ เออตัวเล็ก
ยาคือ
คือมันกินตอนไหนไม่รู้เรื่องไงนะ
ยาคือพอละ
ตัวมันเล็กเกิน ไอปลาปลากระทิงตัวเล็กเนี่ยบางทีบางทีเวลามันกินเราเรา เราไม่รู้มันกินตอนไหนนะ มันมันดึงไม่แรง เวลาดึงเบ็ดออกมาก็เห็นละ <laughs> โอเคมัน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 เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม เบ็ดเบ็ดเบ็ดคันเล็กผมเนี่ย เอ่อรอบที่แล้วเนี่ยมี เอ่อตะขอหักไว้รอบหนึ่งแล้วนะไม่รู้ว่าปลาเล็กปลาใหญ่นะแล้วตอนนี้ก็หักไปแล้วครึ่งหนึ่งเหลือแต่ครึ่งเดียว โอเคครับ
มึงจะโดนด่า
นั่งลุ้นกันต่อครับผม โอเคมันมัน
ดู เงียบเหงา
ไส้เดือน กินอะไร มันยาวผมว่าเนี่ย ตะขอเล็กนะครับตะขอเล็ก ตะขอเล็กเนี่ยเอาไว้ตก เอ่อปลากระทิงอะไรพวกนี้นะ เสร็จละ โอเคเรียบร้อย สองคันติดกัน ลุ้นกันต่อครับผม อ้าวได้แล้วเหรอ เอาเฮ้ยอะไรวะ ได้หวายอย่างวะนะ มันมันโอ้โห จะจอกับลืดได้อีกแล้วนะครับปลากระทิงนะครับปลากระทิงวันนี้นี่ผมมันแต่ปลากระทิงอย่างเดียวเลยนะครับ มันหมาน โอเคโอเค สวยเลยไหม วันนี้เอากับลือเอากับลือวิได้เจนเหรอ เอากับลือวิได้เจนเหรอจอกับลือเตละ จะจอกับลือเอากับลือวิได้เจโพ มันหมานโอเคโอเค เอาแล้วครับตอนนี้
เฮ้ยกลับมาแล้วครับ
จอจอกรูเรากลับมาแล้วนะครับเนื่องจากว่าจอจอกรูไปตกสักไกลเลยนะครับ เราไม่ได้ติดไม่ได้ไปกับเขานะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าแกจะได้ปลาสักกี่ตัวกันนะครับผม
โหดหน่อยมากเลยว่ะเดินมานี่ไกล
บาร์บี้บี้ยามก่อน
บ้าไปบ้าไปอาปัว
เนี่ยไหนขอดูหน่อยสิ
บักขีวี
คือเขาเขาใช้เบ็ดฝรั่งตกนะครับแล้วก็ขนมปังนะครับโอ้ยโอ้ยได้ปลานี่หว่าโอ้โห
แค่นี้ครับ
โอ้โห
นี่ครับ
โอ้ยอย่างใหญ่เลยเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราดูมือมือมือผมมือผม อืม ตัวนี้เนี่ยโอ้โหตัวนี้ทำไม กว้างกว่าหน้ามึงวะ
ว่าเลย
ไหนไหนไหนลองลองเปรียบเทียบกับหน้ามึงหน่อยดิป๊อดดูดูดูนี่ครับโอ้โหหมัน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 
ดูดิ เถอะ
โอ้โหโอ้ตัวนี้ใหญ่นะเนี่ยเนาะ
ใหญ่มากนะครับ
ดูใหญ่ใหญ่ใหญ่นะครับเนี่ยดูดิฝีมือผมหายเลยตัวนี้ประมาณเกือบห้าขีดได้นะครับ เป็นน่าจะเป็นปลาเกล็ดมูลนะปลาเกล็ดมูลเนาะ โอ้ได้ได้ได้กี่ตัวเนี่ย
ได้สองตัวครับ
อ๋อได้มาสองตัวนะครับโอ้
โอเคครับเก็บแล้วครับ
หมาเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้ไปกับเขานะครับเข้าไปตกเบ็ดฝรั่งของเขาเองนะครับผมห่างกันสักพัก แต่ตอนนี้เขากลับมาแล้วนะครับผมโอ้ถือว่ามันๆเลย
ปล่อยแล้วครับพอแล้วครับ
สุดยอดเลยนะครับโอ้โหฝีมือ
ฝีมือแจ๋วแล้วครับ
อือสุดยอดโอเคครับผม ของเรานี่เราได้แต่ปลาปลากระทิงนะครับปลากระทิงนะครับนี่คนสวย
ตันยาในคีย์บอร์ดเนี่ยเนี่ยคีย์บอร์ดบ้านนี้บ้านเรา
คนสวยของเรายิ้มออกแล้วเรามาดูว่าคนสวยเขาได้กี่ ได้กี่ตัววันนี้อืมเรามาดูกันนะครับผม แอบดูกันหน่อยของแอบดูของป้าโอ้โห
ได้
โอ้โหได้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 แต่ตุ้ย
ตัวอะไร
มีปลาปลาลายจุดกระทิงลายจุดด้วยนะครับผม
นี่แต่ดูอย่า เนี่ยดูอย่ามือ
นี่ครับอือสวยสวยสวย
นี่จะบอกที่โบอยู่แหละเชื่อแหละ
นี่กระทิงลายจุดก็มีนะครับ
อีอีนี่ยาจะกามาแต่เนี่ยเราบนนี่แล้วก็ล่ะ
หลายตัวอยู่นั่นคือยาปนิน
เนี่ยปันนิวเนี่ย
นี่ปันนี้
ลายมาหลายตัวเลยนะครับโอ้โห
หับหล่ออ่ะเนี่ยดินนี่มัน
เอาไว้ดูตาก็
อือหือนี่ครับผม ป้าเขา หมานหมานอยู่พอสมควรนะครับผมก็ถือว่าวันนี้โอเค ยังไงก็เดี๋ยวเรามานั่งลุ้นกันต่อนะครับ
คนละ คนละหน่อยคนละหน่อยก็ได้กับข้าวอยู่แล้วครับ
เรามานั่งลุ้นกันต่อนะครับผมวันนี้ว่าจะได้เพิ่มกันไหมเนาะ โอเค ครับผม
กว่ารักแต่ได้แขนบ้านไม่เจอ
คันนี้ก็เงียบกริบนะครับ ไม่รู้ว่าเหยื่อหมดหรือยังเนี่ย จะหรอเออเอ้าเฮ้ย ติดตอนไหนวะเนี่ย เออ เนี่ยเบ็ดผมติด เอ้าติดตอนไหนไม่รู้ตัวเลยว่าจะเปลี่ยนเหยื่อ เอาแล้วสิไอ้นี่ปลาอะไรเนี่ย อ๋อปลา ปลากระทิงลายจุดครับตัวนี้ กระทิงลายจุด ตัวไม่ใหญ่มากนะครับตัวไม่ใหญ่มาก กระทิงลายจุดนี่มันจะ นี่ครับ ท้องมันจะสีขาวๆ อ่าโอเคครับผมมันหมานมันหมาน ลุ้นกันต่อครับผม นี่ครับทุกคนครับคันคันไผ่ผมตอนนี้ติดนะครับ
เฮ้ย
ติดอยู่เอ่อข้างในซอกไม้นะครับ เหมือนปลาจะติดไม่รู้ปลาจะติดหรือเปล่าเดี๋ยวให้เพื่อนผมแกะดู เพราะเราจะย้อนอ่ะค่อยๆจับเลยย้อนได้เงี้ยเงี้ยกระเตอร์อ่ะ บ่าเนี่ย บ่า ว่าน่าจะอ่ะ
Abada banyak
เออเออไม่ใช่เพื่อนเดี๋ยวพ่อเราเลย เนี่ยเพื่อนบอกว่าติดปลาแล้วนะครับ
Teboy.
ติดปลานะครับติดปลานะครับเดี๋ยวให้เพื่อน
Plan mele le gua chứ. Oh no.
แต่ยูโรยูโรกวิเนี่ยเด้อ
Ah.
ลิกิเต้บุเด็กลูกเล่นเราก็มา ให้เพื่อนไป หยิบ ขึ้นมานะครับบอกว่าติดปลานะครับเดี๋ยวมายอดเด้อเล่นอย่างเงี้ยเกิดเตอเลยไปเดี๋ยว เนี่ยมีอยู่คันนู้นนะครับอยู่ติดกัน คันนี้เพื่อนบอกว่าติดปลานะครับมันรู้ว่าจะได้ปลาปลาอะไร เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า
ปลางูปลางู
เดี๋ยวโอ้ได้แล้วปลางูปลางูนะครับผม
ปลางูไม่ได้
ลึกไหม
พ่อว่ามึงว่านะ
ตัวไม่ใหญ่มากนะครับพอดี โอ้โหมันหมานได้มาอีกแล้วนะครับตัวหนึ่งครับผม
ว่าช่วย
ดีนะครับที่มีคนลงไปเอาโอ้โหดูดิครับ คือมันไปพันกับ เศษเศษไม้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ลงไปเอาเนี่ย ดึงไงก็ดึงไม่ออกนะครับ ต้องดึงให้เบ็ดมันขัดโอ้โหดูมันพันครับพันไป สักสี่ห้ารอบเลยนะ โอเคครับผมมันมัน <coughs> โอเคครับเพื่อนครับก็สำหรับเวลานี้นะครับผม ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปตกปลาในวันนี้นะครับของเราก็มีเท่านี้นะครับผมอย่างไรนี่ครับวันนี้ปลาที่ผมได้มาโอ้เป็นสิบกว่าตัวนู่นนะครับผมปลากระมีทั้งปลากระทิง ปลากระทิงลายจุดก็มีนะครับผมวันนี้โอ้หมันหมัน โอเคครับผมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมต่อไปครับโอเคสักเดี๋ยว สักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆอ่ะไปดูของป้าๆนะครับว่าป้าๆเขาได้กัน พอได้กับข้าวกลับบ้านกันไหม ผมก็พอได้ข้าวกับข้าวกลับบ้านกันนะครับผม <coughs> เนี่ยเพื่อนครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูของจจกับเรื่องนะครับว่าวันนี้จจกับเรื่องพอจะได้ข้าวกับข้าวกลับบ้านกันไหมครับผม เรามาดูกันดีกว่า ปูดโอ้โหเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ดูครับผม กระทิงลายจุดก็มีนะครับหลายตัวเลยทีเดียว โอเคมันมันโอเคครับถึงเวลากลับบ้านละ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกคนนึงครับผม ของป้าคนสวยนะครับวันนี้ ว่า
ว้า
เป็นยังไงบ้างวันนี้หมันไหม
ว้า
ไหนขอดูหน่อยสิครับ
ไม่ไม่ใช่หมามามาน้องกา
ขอดูหน่อย ว้าวโหได้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับเนี่ยโหพอ กับข้าวทั้งเอ่อพอได้กับข้าวแล้วนะครับกลับบ้านกันแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวอีกคนนึงเดี๋ยวเรา อีกคนนึงยังอยู่โน่นครับผมเดี๋ยวสักครู่ผมพาไปดูอีกคนนึงครับผม โอเคครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกคนนึงนะครับผมว่าวันนี้ ป้าป้า ป้ามือเซียนของเราวันนี้เป็นไงบ้าง โอ้โหเดี๋ยวสักครู่โอ้
ไหม จะดูอ่ะ
เต็มตะกร้าเหมือนกันเลยนะครับผม ตุ๊ดๆวันนี้ ถือว่าหมันกันทุกๆคนเลยนะครับ
อะไรมึงอันนี้
วันนี้นะครับ
อ่ะป่วยมึงอันนี้เนี่ยเออ
หมันกันทุกๆคนเลยโอเค
ดดูเลย
จะนักละ โอเคถึงเวลากลับบ้านกันแล้ว
โอเค ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับกี่โลกี่โล
เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมว่า คลิปวิดีโอหน้าเนี่ย เรา จะหมานกันแบบนี้ไหมนะครับผมอือหือก็ถือว่าแล้วก็พอได้ค่ากับข้าว กลับไปกินในบ้านกันนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม